ดูเอานะครับ ดูเอานะครับ เอา มึงตามไปเอามึงทำลงไปนาย เอาดูนะครับ ดูมันนะครับเดี๋ยวตามไปดูมันนะ เอาดูมันทำเกิดเขาเบรกจึ๊กจึ๊กเดียวทำไงเอาจึ๊กเดียวพอนะเอา เอา ตามไปดูมัน เอา ดูครับ ดูมันทำ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ดูครับ ฝนตกครับเขาหลบฝนนะครับเขาหลบฝนหรือไงครับดูครับ นี่คือวิธีการหลบฝนนะครับ ดูครับ วิธีการหลบฝนของวัยรุ่นนะครับ เดี๋ยว เอาให้เลือกออกเอาตามครับตามนะครับตามมาหลบฝนนะครับนี่หลบฝนนะครับ หลบฝนนะครับ หลบฝนครับหลบฝนเอามันจะตามไปถึงไหนเอาไปดูกัน ไปดูมันจะไปถึงไหนเอา นี่คือการหลบฝนนะครับผมหลบฝนครับเอา ลงไปมันจะไปถึงไหนเอา มึงเสยผมเอาเสยผม เสยผมเสยผมอีกเดี๋ยวเขาเบรกหลุมข้างหน้าจึ๊กมึงรู้เรื่อง เอามึงตามลงไปกูจะตามดูมึงอยู่เนี่ยเอามึงไปถึงไหนเอา โอ้แซง มันยอมแซงแล้วมันยอมแซงแล้ว เลิกตามแล้ว